บุญคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ องค์เอกสัพพัญโญ อยู่ในสตาวโลก มาบัดนี้ก็ขน้อยเองอาตมาเอง ก็จะได้เทศแล เทศนา ธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าก็มีการสลับซับซ้อน ก็มีสมาธิสงสารแน่ เออสิได้เทศไปตามๆกันแล้วก็มีมรณะดับโศกแน่ เออฉบับของเราเดิม เออแล้วก็มี อ่าปฐมกัป แน่ เออก็สิได้เทศสลับซับซ้อนกันไป เออบรรยาย พอเป็นบรรยากาศแห่งบุญคุณศีลธรรมข้าพเจ้า เอาก็จะเริ่มเขาในตอนต้นก็ถือว่า สมาธิสงสารก่อน เนาะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นี่ลูกเต่ายังเราตายเสียเป็นผัวเมียยังหัวห่างและไม้บ่อยากเป็นแม่ห่างเวียนหักจำเป็น สงสารเอ้ยไพรุ่นเมื่อเฒ่า พวงลูกเต่าเข้าลากกิ่งคอยพ่อยมีของอ้อยเขายิ่งยินดีดอมเท่าเท่าไปแล้วอย่าสู้เมามัวอย่ากลัวเก้าอันบาใบ อย่าไปไกลหมู่พาลาเท่าเกิดมา เมียก็พังคำผัวผัวก็พังคำเมียบ่อยดูพ่อแม่ ยามเท่าแก่บ่มีบุญละพ่อแม่สูญเสียเป่าบ่เลี้ยงเท่าเท่าตัวชีวังมีความกินบ่ทรงยืน เลื่อนคำเฒ่าโบราณเห็นยางมาเอิ้นอีปัวเฒ่าอียาเฒ่าทาตาแดงกูหักซื้อของแพงมาไว้ กูบ่ให้เบิ่งได้ใต้ทุกครั้งถูกคำเศร้าเฒ่ามาแล้วเขาบ่จำแยงกินแรงง่ายเขาบ่ส่ง เขาลำบากเฒ่าห้องอยู่เว้ยเว้ยสงสารเอ้ยไพรุ่นเมื่อเฒ่า อันนี้ก็เป็นสำเนียงของสมาธิสงสารก็ได้บ้างเล็กบ้างหน่อยก็บ้างวักบ้างตอนเนาะ ก็ต่อเสร็จตอนที่สองก็คือมรณะดับโศกเนาะ บาดนี้ข้าจักได้กล่าวแก่ถ้าแรงโลกแปรปวนก่อนแล้วอันว่าวิญญาณยังก็ท่องเที่ยวเว้นใส ยามเมื่อตายไปนั้นก็มีมาเกิดมันหักกับเต่าปีนเรื่องเลื่อยอยู่บ่เศร้า ทุกคำเศร้าเฮาเกิดแต่เจ็บตายบ่หายพอยามวางวันเข้ามือ อย่าพากันถือมันสังขารมันบ่เที่ยงมันนักเกียงสู่มือแรงเศร้าอยู่บ่เศร้า มาเห็นกายต้นโตเฮาเท่ายามใดบ่เอื้อเอา เพื่อแต่นำลูกเต้าโตเท่าแก่สลาบ่ทันถึงนั่นได้มหาภัยมาฮอด คือความหมดหมอดเมียนสิใต้เกียงคู่สู่คุณ มันบ่มีแนวกันกันตายไว้จากเถื่อ แม่นสิมีหมู่เบียเงินล้านสังแสนสะเอามาแทนชื่อความตายบ่มีรอดแม่นสิขอขอชื่อพันล้านก็บ่ฟัง ชื่อว่าอานิจังนี่ความตายตามไต แม่นสิไปภาคภากว่าน้ำคาอยู่บ่เศร้า หรือเสียวโตเข่าในหูหินหรือหรือสิเหาะหอนขึ้นทั้งผ้าดังกาหรือสิลงลอยนำคือป้าก็บ่ว่า กามมาจุลาดไปพามางก็เอาได้สู่ลายก็คือตายทั้งหลายให้ขีดทำทำพระเจ้า ว่ามันหายแม่นคมเหง เอาอันนี้ก็คือมรณะรับโศกต่อสตอนที่สองก็คือปฐมกัป เนาะ พังพังนำเพื่อนพังพ้องสมุทรอันว่าเป้วคุ้งคา เลี้ยงประทวนทั้งหา ลงถึงเท่าสมุทรหลวงสุดพอคือทั้งผ้าก่อหุ่มความคุมแม่นแผ่นดิน อันว่าแม่น้ำน้อยทุกแห่งหลายประการในนิทานเก่ามาเฮาหู อ่านว่ามนัตที่น้ำแม่ของเป็นแก่ใหญ่กว่าแม่น้ำน้อยเป็นเข้าแม่ของว่าได้ อ่านว่านาคดินน้ำในวังเขาสมินพึ่งข้อพื้นพาดพ้องตีพง ก้อนนำทั้งก้อนนำเท่งเท่าทั้งเสาสมินว่าโยพัดแต่กระจวนเทบาง ก็จึงเป็นผลล่างไหลลงห้ำแผ่นนาที่นั้นมีถีบเข่าหน้ากาชุ่มเย็นบางฟองไหลโอป้อมลงเรียบเสาสมิน เป็นทั้งทบทองเที่ยวทางนำ อันนี้ก็จบลงไปบอนบางวักบางตอนบางเล็กน้อยนอกจากสิเอาใส่ ตอน ต้นของเพื่อนขาใบระวัง ลำผาแดงเนาะ บัดนี้ข้าจักกลมข้าไปพระราชเทว ทั้งอินโท ยอดสวรรค์พระคุณแก้ว ขอสวัสดีด้วยตั้มของพุทธบาทปากาศแก้วขอไหวยอดพระธรรม ข้าจักแปรพันไว้ ไขออกเป็นเล่าในชุมผู้ก้อนเอาลงสร้างปังเมื่อขนบลมเจ้าลงมาตั้งแต่ง จัดแจ้งไว้ปังเข้าก่อนเฮายังมีนักขเลดหายเบื้องใหญ่ชะเทตาขั้นพญาขอมทงดังเดียวว่าดิ่งพา ยังมีหน้าลี่หน่อยซอยว้อยแอวเกี้ยวนี่เล็บสวยมวยเก้าปิ้นผมพักปิ้นเก้าท่าหอมพื้นหอมอันนั้นเป็นแถวตั้งเทียมวงเดียละดาด บ่จักนับปานใดสาวชัย แม่นแกงวีแม่นแกงวี อ้ายเนาะ <laughs>